ก็มีคนถามเข้ามาว่าการร้องเพลงคาราโอเกะผิดกฎชุมชนติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวมาดูคำตอบพร้อมกันนะคะว่าคำเฉลยเป็นยังไงค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูคำตอบกันเลยนะคะว่าเพลงคาราโอเกะที่ฟ้าร้องไปผลเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะคือเป็นเพลงคาราโอเกะที่ฟ้าร้องเองนะคะร้องสดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดูรายละเอียดนะคะ เห็นไหมคะ สีเหลืองเลยค่ะ วิดีโอของคุณนะคะ ถูกปิดเสียงไว้บางส่วนนะคะ มีผลบังคับใช้ทั้งหมด ห้าสิบ เขตแดนนะคะ คือ นี่ค่ะ ห้าสิบ เขตแดน ห้าสิบ ประเทศนะคะ ห้าสิบ เขตแดน วิดีโอของเราไม่สามารถเล่นได้นะคะ แล้วก็ดูวิดีโอ